4 ราศีดวงการเงินฝืดมาก รายจ่ายเยอะรายรับก็ยังไม่สู้ดี คือราศีไหนบ้างไปเช็คดวงการเงินกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะ ราศีมังกรการเงินรายจ่ายเยอะมากสวนทางกับรายรับที่เข้ามาไม่ทัน หมุนเหนื่อยแน่ๆ ราศีกรกฎการเงินยังไม่น่าพอใจเท่าไหร่ รายรับตกเป้า รายจ่ายนอกแผนยังเยอะคุมไม่ได้ ราศีกันการเงินระวังรายจ่ายแบบไม่สมควรที่จะจ่ายเยอะมาก ซึ่งเหตุก็มาจากตัวคุณเอง ราศีตุลการเงินรายจ่ายมากกว่ารายรับอย่างมาก หมุนเหนื่อยหนัก เอาเงินเก็บมาใช้ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดเด็ดดวงไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงได้ทันใจ ดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ด .com เช็คดวงแม่นๆกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวง มีปัญหาไม่สบายใจอยากรู้ทิศทางชีวิตจากนี้จะเป็นอย่างไร เช็คโชคลาภความรัก การงาน การเงิน สุขภาพ ในอนาคตอันใกล้ของคุณจะรุ่งหรือร่วง 10 คำถามเพียง 199 บาทเท่านั้น รู้ทันดวงก็รับมือได้ทัน การันตีความแม่นโดยดวงเด็ดเด็ดดวง สนใจแอดไลน์สแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยค่ะ หรือโทร 0809979665 0809979665